And you don't look so good.
Ha baby, s'jena një lately, shkun dy muj s'pam, erdhe dhe i treti, senet po ndrojnë të.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม DarkHeart Gamer ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะวันนี้ก็จะมาเล่นกันแบบกวนตีนกวนตีนนะแล้วก็เรามาลง plugin อะไรเรื่อยๆ plugin พวกปืนพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาสร้างบ้านเล่นๆอะไรแบบนั้นอะก็เนี่ยมาถ้ามีคำหยาบหรือเสียงไมค์ช็อตหรืออะไรก็ขออภัยด้วยไมค์มันกากหรือถ้าให้กูเปลี่ยนไมค์ใหม่อุ้ยนั่นมันซอมบี้ เราก็เนี่ยทำอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมสอนไปด้วยเลย อ้าวเสกไม่ได้ ขวานเลขอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้โอพีไปยัง
อย่างนี้ดีกว่า โอพีมาละ
อ่าโอเค
ลองลองเองลองทำ โอ พี ให้ข้าดิ โอเคได้ละได้ละเนี่ยครับทับ อย่างนี้ครับ ทับทับเซสอย่างนี้ครับ พิมพ์อย่างนี้แล้วตามด้วยจำนวนของนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เลขของเลขของครับ อ่า อย่างเช่น อ่า อะไรวะ สองวะ อ่ะ ดูครับ มันจะเป็นบล็อกดินนะฮะ อ๋อ ถ้าก็นี่ครับ กด อันนี้กดคลิกซ้ายครับ กดคลิกซ้าย อีกข้างหนึ่งก็กดคลิกขวานะฮะ กดคลิกขวาปุ๊บ
ทำไรอ่ะ
แล้วทับทับเซตนะฮะ แล้วก็ตามด้วยจำเลขของครับ หรือโหลด too many item มา อย่างเงี้ยครับ โอ้ย อย่างนี้ครับ เนี่ย too many item แล้วก็มันจะมีรหัสบอกเห็นไหมครับ สามสามสี่สามสามอะไรนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ก็ มีเท่านี้ก็มาเล่นกันเฉยเฉยเฮ้ย โอเค ทุบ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 เอ็งได้ลง เอ้ย ไอโอทีเอ็งได้ลง อะไรวะ plugin enchant นะ
หึ
โอเค จะได้นี่ อันนี้ก็จะเป็น texture pack ของพี่ซีรอนนะครับผม ใครไม่มีปืนเล่นวะ ทับอะไรนะ ไอโอที
อะไรเหรอ
ทับอะไรนะ เซตอะไรนะ เซตกันเหรอ
เซนโฮมเหรอเสือไม่
ทับไง
โกโก้ป๊อปที่เราใช้เนี่ย
อ๋อชัด
<laughs>
ชัด เก็ต มาเลยเลยครับ ก็ โก โก ไอซีต้องใหญ่ใช่ปะ
เอาอะไรดี
ซีน่ะ พิมพ์ตามเลยนะฮะ ก็ถ้าดูแล้วทำพิมพ์ตามเลย
ใช้บาซูก้าดีกว่า
นี่ปึ๊บ ได้แล้ว
บาซูก้า
มันทำอะไรวะ
จงออกมา ย่า ยิงปืน
เดี๋ยวนะ ทับ ทับอะไรนะ ดูของอะทับอะไรนะดูปืน
ดูของ
ทับอะไรดูปืน
ไม่รู้อะ มีคนจะเล่นด้วย
เออแล้วบะ บาซูก้ามันเขียนยังไง
สอนโหลดเกมอะไร บาซูก้า
บา บาแซยู
อ่ะไม่ต้องเสกเลยเราเอาให้เอาไป
ค่ะนี่ไงไม่รู้อะถูกป่ะถูกด้วย
เอาไปดิ
อ้าวอันนี้มันไม่ใช่นี่หว่าบาซูก้าเขียนไงเอ็มพิมพ์จุดดิ
ก็ ดูปืนที่เราให้
อ๋อบาซูก้าอันนั้นมันบาซูกะบาซูกะอะไรไม่รู้
เอาที่เราให้ไปดิ
บึ้ม บึ้ม มันมีคิดป่ะวะ
คิดแล้วน่าจะไม่มี
เนี่ยวะ ไม่มี กูพิมพ์มั่วใช่หน้ากูภาษาอังกฤษไม่เก่ง
ต้องเอเคสี่เจ็ดนี่ เราอยู่ไหน ตียิงยิงเอายิงไม่ได้วะ
ถ้ามีคำหยาบหรือเสียงช็อตก็ขออภัยอีกครั้งนะครับผม
เดี๋ยว
อ้าวกระสุนหมดไอชิบหาย
ค้าง ค้าง
อ้าวค้างเหรอ
เอาเข้าใหม่แป๊บ
โอเคครับโอ้โหก็กลับมากันอีกครั้งครับไปรีเซิร์ฟมาปัดโถ กว้างเหลือเกิน อ่าโอเคก็เฮ้ยเองปรับให้เป็นโหมดปลอดภัยหน่อยดิจะได้ไม่มีไอ้พวกนี้
ได้เบย
F
จะปรับกันที่ไหนวะ โอเค ต้องรีเซิร์ฟนะ
อ้าวงั้นงั้นก็ไม่เป็นไร
ช่างมันเตอะ
พิมพ์ถูกหรือเปล่าไม่รู้อะ
เอาปืนอะไรมาเล่นอีกดี มันต้องเจอสไนใช่ไหม
ระวังหลุดนะมึง
ฟิงฮันติงไรเฟิล
หนูก็ถ้ามีคำหยาบอีกครั้งก็ขออภัยอีกต่างหาก
ปู
ขออภัยหลายรอบแล้วน่ะ เอาเลขอะไรดีวะ ขอเอาเลขหก ร้อยล้านวิร้อยล้านวิ ประสิทธิภาพสิบสองแม่งเลย ไม่ได้ ปะทุ เฮ้ย ไม่มันยิงตู เดี๋ยวนะ
อุ้ย
เมื่อกี้ก็ได้ไปหามา โอเค ทับ
ต้องเจอซีโฟแล้วไง
เซต
ไอ้พวกนี้ต้องเจอซีโฟ ซีโฟกลับมากันอีกครั้ง เอ๊ะ อะไรวะ นี่หัวคนอู้อู้อ้าวเปิดทุบ
G A U S S
มาดูหัวคนดิ
รู้แล้วรู้แล้ว ทับอะไรนะ list list เหรอ list สองอ่ะมันมีกี่หน้าวะเนี่ย มีหน้าเดียว
อะไรเหรอ
บาซูก้า
อุ้ยตกใจ
ลองเอาปืนนี้ดิ S O L Y M P มันคือปืนแล้ววะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้เอาไดมอนด์เหรอ
ฮะ
เอาไดมอนด์เหรอ
เดมอนเอามาดิ
เอาไป
เอ้าทำไมหยิบไม่ได้ ทำไมหยิบไม่ได้ ทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ มันคือปืนอะไรเหรอ
รอมันระเบิด เราไม่รู้ว่าใช้ไงอ่ะเก็บขึ้นมาอะไร
บ๊ายบายโลกนี้
เอ้ย เดี๋ยวหยุดยอม พอแล้ว
หลับเลย
เอ้ย
หลับเลยอะ ขี่ขี่ได้ปะวะ
เราไม่ได้เลือกสายขี่
อ้าว บัดโถเอ้ยเอาไก่มาขี่ดีกว่าไก่ ไก่อยู่ไหนวะ ไก่ครับไก่นะครับไก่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 อยู่ไหนวะไก่เอกเอกไก่เอกไก่ chicken ก็ได้ chicken ก็ถือว่าเป็นไก่
ทำการจับแมงมุมใหม่
สามศูนย์สาม ทับ G I V E
เรียบร้อย
สามศูนย์ เก้าสามป่ะวะไม่รู้อะจำไม่ได้
เดี๋ยวเลือกสายขี่กัน
สามแปดสามเนี่ย
มาแล้วจ้ากับสายขี่เอาขี่ไม่ได้ละ
เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ อันนี้เหรอ สามแปดสาม เก้าสาม แปดสามเก้าสาม
เฮ้ยขี่ไม่ได้อ่ะ ช่างมันเถอะ
เอ้ยทำไมเราไม่เอาในนี้วะ โรคจิตอีกแล้วกูโรคจิตอีกแล้วเอ้ยกูโรคจิตอีกแล้วกูลิ้นไก่พัน
เอาอะไร เฮ้ย ดูนี่ดิเรามีเกาะด้วย
มาแล้วไก่มาแล้ว ไก่มาแล้ว กูจะขี่ไก่
เรามีเกาะด้วยลองตีดิ
ไก่กูจะขี่ไก่เอ้ยกูจะขี่ไก่เอาไก่ตายเย่ทับ พี ซี
เฮ้ยเรามีเกาะเมื่อกี้เราใช้เกาะ
แล้วขี่ยังไงอะทำยังไงทำยังไงถึงขี่ได้อะ ทับ
ทับ พี ซี เอส ที แล้วก็เรียกรูป อาร์ น่ะ
โอเค
นอนตี โอ้ยแตกแล้วก็
และกดอะไรถึงขี่เหรอกดอะไรถึงขี่
กดที่ขวาโอ้ยเกาะแตกเออ
กดที่ขวาไม่ได้อะ
เราก็ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้บ้านเตี่ยเด็
โอ้ก็อ๋อ ไม่ตีไม่เข้าหรอกไอ้บ้า
ลองดูนะ
โอ้ย นี่สลามลุมล้อมโอ้ยโอ้ยมันตีจากด้านหลังอ่ะ เออ
เราจะทำไงถึงจะช่วยเพื่อนเรา
เอ้ยเอ้ยเกาะแตกแล้วอ้าว ช่วยด้วย เสกเกาะมาใหม่ ทำไมไม่เตรียมหมดเลยวะ หมดแล้ว เสกมีดมา
บา ทำไมเจ้าไม่เอานี้มา จบปะ
อืม
จบปะ จบปะ
โอ้โห
จบปะ จบปะ ไปแล้วไปแล้ว มันมีบาเลตป่ะวะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่ได้ hunting rifle
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
หรือเปล่าอ่ะ
บาซูก้ามีแต่บาซูก้าว่ะ
ใช่
มันมีหน้าสองอ่ะ
เอ่อ
ไม่มีอ่ะ
นี่ปืนอะไรวะ อู้หู อู้หูแรงได้ใจ
ปืนอะไร
เนี่ย อะไรอะไร shotgun สักอย่าง โต้ง
ปืนอะไร
ยิงเพชรเลย <laughs> ยังกับเพชรเลยอะ โต้ง โต้ง โต้ง
วีโอ
shotgun บ้าอะไรยิงระยะไกล
โอ้ my god เน็ต
ตุ้ม มันต้องเจอโกโก้ป๊อป
โอเคเดี๋ยวเรา
มาแล้ว
บึ้มโลกกันครับ เฟี้ยวสัตว์เฟี้ยวสัตว์เฟี้ยวสัตว์เอาไปอีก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  สามอัน
มันโคตรอลังการ โอ้โห
ไม่โอ้โห ปุ๊บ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 
โอ้โห โคตรโหด
หนึ่งพันอันแม่งเลย โอ้ เอาละครับเซิร์ฟพังเซิร์ฟพัง <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
โอ้โห
เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย